สวัสดีค่ะ พบกับธนาในภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานแบบง่ายๆค่ะ โดยมีคุณครูเดวิดจะมาช่วยในการออกเสียงค่ะ ภาษาอังกฤษวันนี้ขอยกตัวอย่างคำว่า thank you
Thank you. Thank you. Thank you.
ซึ่งความหมายก็คือขอบคุณค่ะ แล้วก็จะตอบกลับมาว่า you are welcome
You're welcome. You are welcome. You are welcome. You're welcome.
ค่ะ ซึ่งเขาก็จะตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคุณบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวโอเค laugh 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 laughing and then enough.
What? You forgot? What happened?
Oh.
Oh, you finished.
<laughs>